ตัวใจฝาไม่ขาดไปเลย ติดเลยกู สายขาดไปแล้วเนี่ย ไอ้แต่แค่ยุกระจายฟางไม่ผมป่วยกันไม่รู้
โอ้ ติดปอง
หลุดหรือขาด ไม่เป็นไร ทำไมมันดันไม่ไปอ่ะ ขาดไปแล้วมั้ง ขาดไปแล้ว ขาด เรียบร้อยขาด น็อตกระดานแรงเลย สายขาดไม่ต้องถ่ายกูไอ้ตัดไม่ถ่ายไม่ได้แดกนะครับ นี่เอาไปเปลี่ยน มีไม่สายอ่ะสายเก่าเยอะ สปริงพ่อกูว่าแต่เราไม่ออกออกไม่ออกนะลองติดปล่องดูว่า มันจะดูว่าข่าวเห็นข่าวชัดมากเลย
ฝืดปะเนี่ย ตายพี่น็อตตายเลยเงี้ยผมจะไม่เหนื่อยวันนี้ผมจะไม่แทงล่างเลย วันนี้ผมจะไม่มีอันนี้ซะหน่อยไหมมึงไม่ต้องถ่ายสัตว์ประจานเขาไอ้เหี้ย
เกมครับแชมป์ติดป่องวันนี้ หนึ่งรอบ
ตัวใจฟางขาดแหมมันไม่ติดแล้ว
เฮ้ยแล้วทำไมมันไม่ยกขึ้นไปอ่ะแชมป์ เนี่ยมันติดที่ตรงแง่เนี่ยมันถึงติดเนี่ยนี่
เหนื่อยไหม
โอ้ยยังล็อกอยู่เลยแต่ไม่ปลดแล้วด้วย มีรอยดังก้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 งเลย เสียงอะไรอยู่ในปล่องอะ เสียงกุเสียงไก่อะ
เหนื่อยไหม
เหนื่อยดีนะไม่ติดซะหน่อยเถอะ
งั้นเหลือแค่ไหน
เยอะ
พึ่งอะ ติดตู้ไปแล้วมั้ง
ออกกำลังกายก่อนกินข้าว เบาๆ
โอ้โห
เอาถอยดิ
เอาไอ้นั่นมาขึ้นตู้ไว้แล้วก็ปะโก้มา ไม่ต้องแค่ เดี๋ยวปะโก้งัดยอยเอา <coughs> ขึ้นตู้ไว้ดิ โก้มา ลุงงัดตั้งแต่แรกแล้วก็จบแล้ว ถ้างั้นแต่แรกก็จบแล้วนะไปขึ้นเนี่ยมันขัดไป อ่ะไอ้หนู
เรื่องแล้วหาเรื่องให้ผมอีกแล้ว ขึ้นมายังน่ะ
ขึ้นยัง
เวตู้ขึ้นเปล่าๆมาขึ้นยากใช่ไหม
ขึ้นแล้วเอา มาดูติดตู้ครับงัดยอยถอยหลังก่อนขึ้นสะพานตู้ไว้ ค่อยๆกระตึกกระตึกพอ
พอแล้ว
แค่ได้แล้วมั้ง นี่คือวิธี
ถ้าอีกอย่างครับถ้าใครมีแฉลงก็งัดแฉลงเอาแฉลงงัดนู่นเลย
ถ้าใครมีแฉลงก็เอาแฉลงงัดโมลีตู้ได้เลยครับ
พอแล้ว แล้วพอ
ร่วมด้วยช่วยกัน วันนี้มา4 คันครับ ไปต่อครับ เหตุเกิดจากสายกระจายฟางขาดครับ